สวัสดีครับ หลังจากการอัปเดตรอบที่แล้วไปเนี่ยก็จะมีส่วนใหม่มาคือตรงนี้เนี่ยก็ผมได้กดรับของของรางวัลไปเพียบเลยนะ แต่ว่าพอลงคลิปไปแล้วเนี่ยมีคนบอกว่าเฮ้ยมันยังมีอีกนะคือพวกกล่องพวกนี้เนี่ยมันสามารถกดกดรับรางวัลได้อีกนี่ผมไม่รู้นะตอนแรกก็กดมานึกว่ามีอยู่แค่นั้น จริงๆมีอีกเพียบเลยเนี่ยโหเรื่องของรับของรางวัลนี่ของชอบเลยนะดังนั้นก็เลยมากดรับต่อนะ <laughs> ก็แน่นอนกดอัดคลิปซะหน่อยแล้วกันนะเรื่องรับรางวัลนี่ของชอบ ก็ไปดูกันเลยที่เอ่อกล่องกล่องแรก อันนี้ก็เป็น Town Hall level สองเลเวลสองอยู่แล้วชึบได้มาอีกค้อนแต่ว่าค้อนเนี่ยได้มาก็คงไม่ค่อยได้ใช้มั้งมันแบบเออตอนนี้ไม่ได้สร้างอะไรอยู่แล้ว นี่มีมีนี่ด้วยการ์ดเออแชมเปี้ยน แต่ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยเออที่เล่นมาไม้ประมาณนี้แล้วคงไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ อัพฮีโร่ถึงเลเวลยี่สิบเลเวลยี่สิบได้อันนี้มาสิบอันโอเคเราถึงอยู่แล้วยี่สิบสี่สิบได้เป็นดาวโอเคเออดาวเนี่ยผมก็คิดว่าคนเล่นใหม่ๆเนี่ยมักจะขาดดาวนะผมว่าเขาควรจะให้ดาวเยอะๆหน่อย แล้วก็ถึงเลเวลห้าสิบเนี่ยจะได้อีกยี่สิบเล่ม ลูกไฟได้ค้อนอีกแล้วโอ้ได้เออยี่สิบสี่ลูกไฟได้สมุดสีเขียวแล้วก็เป็นค้อนคือลูกไฟสามสิบหกได้ไข่สัตว์เลี้ยงฮึบมาได้รับสามสัตว์เลี้ยงอ่ะมาสำเร็จภารกิจอ่ามาสำเร็จภารกิจสามภารกิจอะไรวะฮึบอ๋อคือต้องทำภารกิจให้ได้เออสามผ่านสามอันใช่ไหมเออเรามีอะไรบ้างมีจ้างฮีโร่สามารถทำได้เลยเอ่ออันนี้ก็น่าทำได้เลยก็โอเคเดี๋ยวไปดูอื่นก่อนละกัน <laughs> ก็น่าน่าจะน่าจะทำได้เลยนะพวกนี้เออติดอยู่อันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมาทำแล้วก็ไปดูอันนี้ก็กันบ้างเออหีบที่สองมีอะไรบ้าง มีอันนี้ก็คือคลังนะฮึบได้มาห้าได้มาอีกสิบเป็นสีม่วงได้มาสี่ได้มาสองหูเยอะเหมือนกันได้พวกสมุดเพียบเลยได้มาอีกสามผ่าน dungeon ปราบเซียน dungeon ปราบเซียนห้าด่านฮึบมาค้อนอีกแล้วผ่าน wave A ได้ค้อนมา wave B ได้ค้อนยี่สิบต่อสู้ใน arena ห้าครั้งโอ้นี่ยังไม่เออผมยังไม่ได้ลงเล่นเลยนี่หว่าเข้าไปดูซิอ๋อเนี่ยต้องไปลงเล่น <laughs> อยู่ที่สองพันกว่าแทบจะไม่ค่อยได้ลง arena เท่าไหร่เพราะว่าผมว่าเออของรางวัลในระดับระดับลงมาต่ำกว่าต่ำกว่าสามร้อยลงมาเนี่ยต่ำกว่าร้อยลงมาเนี่ยมันเท่าๆกันหมดแหละอันนั้นก็เลยไม่ค่อยได้เล่นไงคือถ้าไม่เล่นไปในระดับที่สูงจริงๆเนี่ยมันก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ปล้นทอง โอเค เดี๋ยวต้องออกไปปล้น นะก็อันนี้น่าจะมีเท่านี้มั้งที่ที่กดได้เลย ต่อไปไปหีบที่สามนะอันนี้จริงๆคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ แค่มากดรับของรางวัลนี่แหละ แต่ก็อ่านไว้สักหน่อยนะ ก็คงไม่เป็นไรมั้ง มีอะไรนิดหน่อยก็อ่านอ่านไว้ ถ้าไม่ดูก็กดข้ามๆไปได้อุ้ยนี่โหนี่ให้นี่มาห้าเล่มเลย สมุดนี้ได้น่าจะแสนหนึ่งใช่ไหมโอ้โหเยอะเนี่ย ได้มาห้าเล่มสำหรับฮีโร่เลเวลเก้าสิบอ่าใช้ได้ แล้วก็ได้ดาวอีกแล้วสำหรับเลเวลหนึ่งร้อย แล้วก็ได้ดาวอีก สำหรับ skin skill skill ฮีโร่ ก็ได้มาห้า โอ้ยนี่ได้มาเจ็ด เจ็ดแสน เจ็ดแสน อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม สำหรับ skill ฮีโร่ถึงเลเวลสี่ โอ้โห กดยิกเลยชอบมากเลยแบบนี้กดมันมาก มาแล้วคอนี้เรากดอีกรัว นี่โอ้โหมีตัวนี้ด้วยมารีน มารีนนี่ราคาอยู่ที่ สองหมื่น หินเขียวเลยเนี่ย แบบนี้คงไม่มีใครต้องซื้อแล้วแหละ เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ย พออัพ Town Hall ไปถึงเลเวลเจ็ดก็คงจะได้ตัวนี้มาฟรี เออ ก็ดี แต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้รางวัลเนี่ยมันเหมือนกันทุกคนหรือเปล่า แล้วก็มันน่าจะมีเปลี่ยนเขาบอกว่ามันจะ เอ่อ จะทำเริ่มใหม่ทุกๆเที่ยงคืน ดังนั้น เออ มันน่าจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ ก็ไม่รู้แหละ กดรับก่อน <laughs> เราต้องรีบกดรับก่อนเที่ยงคืน แล้วก็ ดันเจียนทีม ก็จะได้มาสาม อ๋อ ก็ผมเพิ่งลงลาวาไป ก็เลยได้มาอีกสาม ดันเจียนทีม ได้มาอีกหกกล่องม่วงดาว โอ้ ดาวเริ่มเยอะ ได้มาอีกห้าครั้ง แล้วก็เข้าร่วมลีก โอเค เราอยู่ในลีกอยู่แล้ว โอเค หมด อันนี้น่าจะทำได้หมดนะ สำหรับหีบที่สามต่อไป หีบสุดท้าย คือสุดท้ายอันนี้ผมทำเรียบร้อยไง ก็เลยอันที่สี่เลยกลาย กลายเป็นอัน สุดท้ายสำหรับผมนะ ก็ครอบครองฮีโร่สี่ดาวสองตัว จัดไป สามตัว จัดไป ได้แต่ดาวนะ ดาวก็โอเค เพราะช่วงนี้เริ่มขาดดาวแล้ว เริ่มอัพเยอะ ตอนแรกมีอยู่ห้าล้านตลอดเลย ตอนนี้เริ่มขาดแล้ว ก็ refresh skill หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง มันคุ้มไหมนะ refresh skill มันตั้งเท่าไหร่ สามร้อย สามร้อยเพชร แต่ว่าได้คืนมาเท่าไหร่อ่ะ เจ็ด คุ้มไหมเนี่ย ต้องรอมีภารกิจอีก ถึงจะคุ้มนะผมว่า อันนี้อ้าว อันนี้เพิ่งเล่นไป เล่นไปเสร็จไปแล้ว เล่นไปก่อนที่มันจะ อัปเดตหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ เข้าร่วม อ้าว นี่มันยังไม่เปิดนี่นา พอไปดู เนี่ยมันยังไม่เปิดนี่ก็ทำไม่ได้สิ อ้าว งี้ งี้คือเราไม่สามารถที่จะทำได้จนครบทั้งหมดใช่ไหม เพราะว่า ไม่รู้ว่าทำครบหมดจะมีรางวัลพิเศษให้หรือเปล่านะ สำหรับพวกนี้ ก็แล้วไม่รู้ว่ามันจะรี รีใหม่หรือเปล่า ก็น่าจะรีใหม่ทุกๆเที่ยงคืนมาตาม ตามที่เขาเขียนไว้ ก็เดี๋ยวเรามาทำสำเร็จภารกิจซะหน่อยละกัน จะได้ดาวอีกห้ากล่อง จัดไป ฮึบ สุ่มฮีโร่เลย แรดจงมา แรด แรด ผมไม่ได้แรดเลยสักนิด <laughs> โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งใช่ไหมใช่ไหมดูก่อน อ่า อยู่ไหนอะอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง เห็นว่าสองสามก็แปลว่า ผ่านอีกอันนึงก็ได้แล้ว เดี๋ยวไปลง เอ่อ ลง ลงนี่กัน อึบ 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 ลงสัก สี่ห้าครั้งได้แล้วมั้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดรัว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 เราจะรีบรับของ เราอยากได้ของ เฮ้ย พอแล้ว รับของจ้า อันนี้ เอ่อ ไม่ใช่ อันนี้ อันไหน เฮ้ย ทำไมอันนี้มันเป็น ไอ้แบบนี้ใหม่อ่ะ เป็นหีบรางวัลใหม่ เฮ้ย ผมงง งงอะ ตอนแรกมันเป็นรูปนี้ไม่ใช่เหรอ โอเค กดรับ ชวบ อ๋อ ต้องกดรับให้หมดก่อน คือกดรับให้หมดจะกลายเป็นรูปธงแบบนี้ ต่อไปก็มีสู้อารีนาแล้วก็ปล้นทองก็โอเค เดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกัน อันนี้คงไม่ต้องอัดคลิปนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เหลือ refresh skill กับอ๋อไอ้พวกนี้นี่ทำไม่ได้นะ ส่วนอันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้ว ก็โอเค น่าจะมีเท่านี้แหละ แค่มากดรับรางวัลให้ดูเฉยๆ โหมาเพียบเลย ถ้ามาอย่างนี้ทุกวันนี่โอ้โหร่ำรวยเลยเนี่ย แต่ว่าไม่ มันไม่น่าจะมาทุกวันได้ เพราะว่าหลายอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วผ่านแล้วผ่านเลยอะ อย่างผ่านเนี่ย แอล สาม เนี่ยมันคง มันคงไม่เอารางวัลผ่าน แอล สาม มาให้อีกรอบหรอกมั้ง นะ คงจะเป็น แอล สี่ แอล ห้า ไปเรื่อยๆจน จนถึง แอล สิบหก อ่ะ เพราะว่าตอนนี้ผมถึง สิบหก ใช่ไหม ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไว้ยังไง เดี๋ยวค่อยดูเช็คดูทีแล้วกันว่า เออ มันจะเป็นยังไง แต่ถ้า แต่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ได้มาแบบนี้คนผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยก็น่าจะมีกำลังใจเล่นเยอะขึ้น น่าจะไปได้เร็วขึ้น ก็ทำให้น่าจะสนุกขึ้น ก็คลิปนี้มีเท่านี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ มากดรับรางวัลเฉยๆ <laughs> จบแล้วครับ สวัสดีครับ